ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องจานฝนนะคะ เห็นถุงผ้าแบบนี้นะคะ จานฝนก็จะมารีวิวกระเป๋านะคะ <laughs> เดี๋ยวนะ ส้มยี่ กระเป๋านะคะที่จะมารีวิวหลังจากใช้งานแล้ว สอง ปี คือกระเป๋า Balenciaga รุ่น Small City นะคะ ไซส์ small เป็นหนังแบบเลือกหนังแบบยับยับย่นย่นมานิดหน่อย มาดู detail ข้างในกันดีกว่านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหูจับสะพายแบบนี้ได้ แล้วก็จะเป็นสายยาวที่สามารถเอาออกได้ แล้วก็สามารถเอาใส่ได้นะคะ cross body ได้ สะพายข้างได้ เดี๋ยวใส่ให้ดูก่อน แบบนี้ นะคะ วิธีการสะพายก็จะเป็นแบบ cross body นะคะ แล้วก็ถือแบบนี้ อ่ะ มาดูกันดีกว่าว่าหลังจากซื้อมา สอง ปีแล้วมีอะไรที่ปุบสลายแตกหักอะไรหรือไม่นะคะ หมุดที่จานฝนเลือกนะคะ จะเป็นหมุดใหญ่นะคะ แบบนี้มันจะมีหมุดเล็กกับหมุดใหญ่นะคะ เห็นไหมคะว่าร่องรอยของการใช้งานก็จะมีรอยแบบขาวๆจับแป้งมาแล้วก็มาจับกระเป๋านะคะ ก็จะมีด่างๆบ้างนิดหน่อยนะคะ แต่โดยภาพรวมจานฝนจะเลือกใบนี้ถ้าไปต่างจังหวัด ถ้าไปที่ที่วันนั้นอากาศไม่ดีฝนตก แดดร้อน หรือไม่ต้องดูแลกระเป๋าอะไรมากนะคะ จานฝนก็จะเลือก Balenciaga ใบนี้นะคะ ไปได้ทุกที่ ไม่ต้องระวังมาก สามารถวางไว้ตรงไหนก็ได้ ไม่ต้องกังวลนะคะว่าพื้นจะมีเสี้ยนตำไหม พื้นจะชื้นไหม น้องจะต้องดูแลไหมนะคะ บอกได้เลยใบนี้ไม่ต้องดูแลอะไรมากนะคะ แล้วก็ข้างในนะคะ ใส่ของได้เยอะมาก แบบจุใจเลยนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ย จานฝนไม่มี organize กระเป๋า แบบนี้นะคะ ถ้าไม่มี organize กระเป๋า พื้นที่ที่จะใส่ คือสามารถใส่ได้เยอะมาก เวลาไปต่างจังหวัดเนี่ย จะใส่ของได้เยอะจุใจมากๆเลย นี่แบบนี้นะคะ ข้างในก็มีเศษหลังจากการใช้งานนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าผ้าไม่ได้ขาด ไม่ได้อะไรเลย แล้วก็มีช่องน้อยๆตรงนี้ใส่ของได้จริง กระเป๋าบางแบรนด์นะคะ มีที่ใส่เล็กๆตรงนี้แต่ไม่สามารถใส่ของได้จริงนะคะ ทีนี้พอเรามี organize กระเป๋ามา มันก็จะสามารถแบบ ป้องกันการเลอะนะคะ แล้วก็กระเป๋าดูเป็นทรงมากขึ้น ด้านหลังหนังก็ยังดีอยู่ เห็นไหม ไม่มีร่องรอยแทบจะมองไม่เห็นร่องรอยอะไรเลย คือมันทนมากจริงๆทุกคน ถ้าเลือกกระเป๋าแบรนด์เนมสักใบหนึ่งราคาไม่ได้สูงมาก แล้วสามารถใช้งานได้จริงได้ทนนะคะ จานฝนแนะนำเลยนะคะ กระเป๋า Balenciaga นะคะ สำหรับหนังอื่นไม่แน่ใจนะ แต่สำหรับหนังแบบเนี้ยคือดีมากจริงๆ ทุกคนควรมี อันนี้คือใช้มาสองปีแล้ว อ่ะเดี๋ยวจะสะพายให้ดู สวยๆ ถือแบบนี้ได้ แบบนี้ นะคะ แล้วก็ ที่ชอบเลยก็คือ cross body ได้ สมมุติว่าเราไปต่างจังหวัดขึ้นเครื่องใช่ไหม แล้วก็ cross body แบบนี้ แบบนี้แล้วก็ลากกระเป๋าถือกระเป๋าพลุงพลังอะไรก็ว่าไป แต่ใส่ได้ทุกอย่างจริงๆ สำหรับการรีวิวกระเป๋าที่ทนคุ้มค่าคุ้มราคานะคะสำหรับจานฝนให้กระเป๋า Balenciaga Small City นะคะ เป็นใบที่ทุกคนควรจะเลือกนะคะ สำหรับลูกสาวคนต่อมานะคะที่ใช้มาแล้วหนึ่งปีนะคะ ก็คือ Gucci Dionysus นี่ รูปร่างนะคะก็จะเป็นทรงแบบนี้ตั้งได้ไม่ต้องมี organize กระเป๋านะคะ แล้วก็ โซ่ที่เป็น สามารถสะพาย ข้างสะพายแบบอย่างเงี้ย แต่รุ่นนี้ cross body ไม่ได้นะคะ ทีนี้มาดูข้างในนะคะ ตรงนี้จะเป็นหัวสิงอะไหล่นะคะของเขาเนี่ย ก็จะเป็นวินเทจ วิธีการเปิดก็คือ เก็บเราไม่ได้ใช้ช่วงโควิด แล้วพอเปิดออกมาเห็นไหม เป็นรอยกรี๊ดมาก <laughs> นี่เริ่มเริ่มมีรอยแล้วหนึ่งปีผ่านไปที่ไม่ได้ใช้นะคะ เป็นหนังกลับนะคะ ข้างนอกเป็น ผ้าแคนวาส ข้างในจะมีช่องที่ใส่ได้สองช่อง ที่ใช้งานได้จริงคือช่องนี้กับช่องนี้ ตรงนี้ใช้งานไม่ได้จริงเลยนะคะ แทบจะใส่อะไรไม่ได้เลย แล้วก็ซิปตรงนี้ก็ เอาไว้ใส่เหรียญใส่เงินทอน คือสภาพที่มาตอนหนังกลับเนี่ย มันเป็นสีแบบนี้นะคะ เป็นสีแบบวินเทจไล่สีแบบนี้จริงๆ นี่คือหนึ่งปีผ่านไปของน้อง แล้วน้องก็มีรอยนิดหน่อยตรงนี้ ที่ดู YouTube หลายๆช่องเขาบอกว่า Gucci Dionysus มีน้ำหนักจริง จริงนะคะ น้ำหนักหนักมาก แต่ เราสามารถ control ได้ด้วยการใส่ของที่ไม่เยอะมาก แล้วก็ใส่แค่กระเป๋าสตางค์ ยาดม ยาอม ยาหมอง มีของเยอะ อย่างเช่นใส่ power bank เข้าไปแบบเนี้ย คือจานฝนจะรู้สึก ปวดไหล่มาก แต่เราต้องทนเพื่อความสวยนะคะ ใบนี้มันเข้าได้กับหลายชุดจริงๆ มันมันสวยมากจริงๆ ถ่ายรูปขึ้นด้วยนะคะอ่ะทีนี้มาดูวิธีการสะพายนะคะ แบบนี้ สามารถสะพาย นะคะ แล้วก็ สะพายข้างแบบนี้ ปึ๊บ นะคะ cross body ไม่ได้ อีกรุ่นหนึ่งอาจจะ cross body ได้ สายจะยาวกว่านี้นะคะ สำหรับสภาพหนึ่งปีนะคะ ของ Gucci Dionysus นะคะ มีรอยตรงนี้ เพราะว่าเราเก็บไว้นานไม่ได้ออกไปใช้นะคะ จะเล่าประสบการณ์ผ้าแคนวาสให้ฟังสั้นๆ คือจานฝนสะพายไปโรงเรียน แล้วจานฝนรีบไปสอน แต่มือหนึ่งถือไมโครโฟน มือหนึ่งถือกระป๋องโค้กอยู่ แล้ว จังหวะที่ลุกออกจากรถนะคะสองมือแบบนี้ใช่ไหมโค้กลาดลงมาใส่กระเป๋าน้องกุชชี่ใบนี้นะคะตอนนั้นกรี๊ดมากกรี๊ดแบบ กระเป๋า แต่ผลที่ได้คืออะไรรู้ไหมหนังแคนวาสตรงนี้มันดันน้ำออกมาทุกคนมันดันโค้กออกมาแล้วจานฝนก็รีบใช้ทิชชู่นะคะผ้าที่มีเนื้อๆรีบเช็ดออกแล้วก็เปิดดูข้างใน นะคะว่าเฮ้ยมันซึมไหมอะไรนู่นนี่นั่นสรุป ไม่มีรอยอะไรเลยแล้วก็ไม่เปื่อยไม่ยุ่ยแล้วก็ ยังใช้งานได้เหมือนเดิมยังคงสภาพยังสวยเหมือนเดิมนะคะ สำหรับใบนี้นะคะจานฝนคิดว่าทนลองลงมาจาก Balenciaga เลยนะคะเพราะว่าถ้าพูดถึงการทนทานการใช้งานอะไรเงี้ยคือพอดีมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะรีวิวกระเป๋าที่ใช้มาแล้วสองปีแล้วก็ใช้มาแล้วหนึ่งปีนะคะก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะหวังว่าคลิปหน้านะคะจะมาแกะกล่องอะไรให้เพื่อนๆดูนะคะก็แล้วแต่ความเมตตาของสามีนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ